อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ แสนดี แสนดี ช่วงนี้แสนดีจะดื้อมากเลยอ่ะ เด็กดื้อ กว่าจะได้ขึ้นรถนี่แบบว่า หืม วิ่งไล่จับกัน เป็นไง นั่งมองอะไรอยู่ ทำงานครับ <laughs> ผมถูกบังคับให้ไปทำงานครับ นี่ถนนทางเข้าร้านปิดนะคะ เราจะต้องอ้อมรถนะคะ นั่นปิดทางเข้าพอดีเลย เราก็เลยต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะคะ อ้อมผ่าน เค เอฟ ซี เขาทำถนนนะคะทางโน้น รถก็เลยต้องพามาจอดทางนี้ <laughs> แซนดี้ ฮะ โต ไหม ไหม อะไร อะไรไอ้จอมจุน อะไรจอมจุน อืม ถึงร้านก็รีบปั่นผ้าร้อนไว้เลยค่ะ เป็นผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะ ที่อยู่ในถังซักอยู่แล้ว อ้อซักก่อนกลับบ้านทุกวันนะคะ แล้วก็มาซักอีกรอบ ใส่น้ำยาให้หอมๆนะคะ เอาไว้เช็ดตัวลูกค้าหลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วนะคะ จะได้เช็ดพวกน้ำมันจากตัวลูกค้าออกนะคะ ที่ทำก่อนเลยเพราะว่าผ้าจะได้ร้อนทันเวลาลูกค้ามานะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาผ้าปูเตียง ผ้าปูเตียงนี้แห้งแล้วนะคะ เพราะว่ามันบางนะคะ แล้วก็แห้งง่ายด้วย อ้อก็แค่เอาไปอบแห้งให้มันไม่อับชื้นเท่านั้นเองนะคะ อบประมาณห้านาทีเองค่ะ แล้วยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ไม่ได้ซักเมื่อวานลูกค้าเยอะมาก ซักไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะซักต่อเลยอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือของเมื่อวานนะคะ วันนี้ไม่ต้องถูพื้นนะคะ เพราะเมื่อวานเนี่ย ลูกน้องนวดลูกค้าอยู่ในห้อง ก่อนกลับบ้านหนึ่งทุ่มนะคะ อ้อก็ซักผ้าไปด้วยแล้วก็ถูพื้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เอาผ้าที่ขนมาจากบ้านจัดใส่ชั้นให้เรียบร้อย ผ้าในตะกร้าที่พับเนี่ย คุณลุงเดวิดนะคะ เป็นคน เป็นคนจัด แกทำของแกเองตลอดนะคะ เป็นคนเรียบร้อยมาก ข้อนี้ขอชื่นชมคุณลุงเดวิดเลยนะคะ ส่วนเจ้าแสนดีกับลุงตอนนี้ก็พากันไปเล่นอยู่ข้างนอกร้านนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเจ้าแสนดีก็จะวิ่งพลุกพล่านไปมาไปมา แล้วก็คุณลุงก็จะขนป้ายนะคะ ขนป้ายที่วางหน้าร้านออกไปตั้งไว้ที่หน้าประตูข้างนอกด้วยนะคะ ทางเดินเท้าข้างนอก อ้อก็จัดผ้าไปพลางๆก่อนเลยค่ะ ข้าวห่อวันนี้นะคะก็คือผัดหมี่ค่ะ โอ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ ผัดให้มันเผ็ดๆด้วยนะคะเนี่ย ใส่ปูอัดแล้วก็ใส่เนื้อหมูนะคะ ผัดหมี่มาสามห่อนะคะ เผื่อลูกน้องด้วย แล้วก็มีสับปะรดหวานฉ่ำด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย